ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์ การบิน สุวรรณภูมินะครับ นี่เป็นพื้นที่ จำลองสนามบินของเรา เมื่อกี้ขับหลงอยู่ <laughs> เอออยู่ตึกไหนนะ อ๋ออยู่เราอยู่ตึกนี้ไงเนี่ยหลังคาสีทองเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์นะจ๊ะ เมื่อกี้เราเข้าไปทางไหนอะเราเข้าไปทางนี้ไง ขับวนหลงไปด้านนู้น วนกลับมา จนสามารถเข้าที่จอดรถได้ <laughs> นะจ๊ะ
อากาศยานสุวรรณภูมิในระยะแรก
แจ่มเลย
ใช้ออกแบบให้รองรับผู้โดยสารและสินค้า
นี่เป็นเครื่องบิน เดี๋ยวเราก็จะเดินไป
จำนวนผู้โดยสาร
ท่าอากาศยาน ดูไปดูเครื่องบินไม่รู้เดินเข้าไปได้ป่ะนะ
ผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า มีจำนวนผู้โดยสารถึง หกสิบห้า ล้านคนต่อปี ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจึงได้ดำเนินงานตามแผนงาน
นะครับสร้างมาหลายปีเลยอะ
โครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่กำหนดไว้
เป็นเท่าไหร่สามสิบปีป่ะ
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้เพียงพอในการรองรับปริมาณผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้น
สร้างสามสิบปีแล้วป่ะ
มีแนวความคิดในการนำเสนอ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะ
ระดับโลก
ไม่รู้มีข้าวกินป่ะหิวข้าวจะอุดหนุนที่นี่สักหน่อย แล้วเดี๋ยวก็จะกดรับผู้โดยสาร <laughs> แถวนี้ด้วย นะครับ
โครงการพัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถ
เนี่ยเราก็มาเดินเที่ยวกันนะ แจ่มๆเพียบของ
เครื่องบิน
แจ่มๆเพียบวันนี้วันวันธรรมดาคนก็จะน้อยหน่อย
เป็นอาคารที่ถูกออกแบบให้รองรับหลุมจอดอากาศยานแบบประชิดอาคารจำนวนที่สิบแปดหลุมจอด
ดูดิ
สามารถจอดอากาศยาน
โอ้โหท่าจอดเพียบเลยอะ
แอร์บัส เอ สามแปดศูนย์ ได้แปดหลุมจอด